เอาแล้วแล้วสายสายไหลเข้ากลางมา กะยิงจังหวะเฮ้ยโอ้ยโก
อ้าวเฮ้ย
ไม่เมิดเน
โอ้โห วันนี้มีทุกอย่างครับดราม่าแล้วลูกนี้ครับไมเมเดส
ส้มหล่นชิ้นใหญ่เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นส้มโอชัยนาทด้วยครับแงะดูภาพช้าด้านบนกันได้ครับเนี่ยครับ ไม่มีอะไรครับตรงกลางวางด้วยขวาไม่ถนัดแต่บอลมันปิ้นเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้ บอลมันสปินแล้วเด้งพื้น
ใช่ครับ
ด้วยความที่ว่ามันหมุนหมุนดูครับลูกบอลมันจะหมุนหมุนมาอย่างเงี้ยจังหวะตกพื้นมันกรึบหนีครับโอ้โห
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้น้องปืน อาร์ พี จี นี้เตะบอลหรือว่าเตะโค้ชนายครับ
อุ้ยเป็นดีแล้วนะโอ้โหเกือบหลุดครับ
น้องโบ๊ทนะน้องโบ๊ทลูกพ่อบาสเปิดโค้งมามงสกัดไม่ได้แล้วเคลียร์มาเอาตกตรงนั้นตกไม้เม็ดเด็ดอยู่นี่ยิงเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห สุดๆไปเลยสองศูนย์ไม้เม็ดเด็
โอ้โห
ด ดูภาพช้าดีพี่อ้น
เนี่ยครับน้องโบ๊ทเปิดเข้าไปแล้วจังหวะกองหลังของเดอะฮิปฮอปเคลียร์ไม่ดีครับเข้าขวาของไมเมเดส
เอาครับเปิดโอ้โหแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยพี่พี่อ้นมาแล้วเดียวๆล็อกสวยมากแล้วอีกทีนึงยังไม่ผ่านแล้วล้มลงไปสกัดบอลยังหมุนออกมาเคลียร์มาได้โอเคเอาแล้วจังหวะนี้โค้ชนาย
แต่หลังของออนไลน์ออสตานี่ต้องชมจริงน้องฟรีซาร์นี่ชัวร์มากนะคนนี้นะ
ใช่ครับ
อ่ะก็ นี่ครับมาแล้วเลี้ยงมาคนเดียวแล้วมายังได้อยู่ หักกลับมาโอ้โห โอ้ยเอ้าแล้วไปเล่นยากต้องเคลียร์ก่อน ออกซ้ายเบาไปหน่อยครับพี่แดง โมริชี่นี่ล็อกหนึ่งที
นั่น ล็อกอีกที
แล้ว เตะขึ้นหน้ามาโดนตัดไว้ครับเอาอันตรายครับพี่แดง เปิดมาโอ้โหเกือบผ่านครับแต่ไม่ได้ยังเคลียร์ทิ้งไปเอาแล้วเตะแม่นด้วยแล้วเตะแม่นด้วยเอาครับ มาแล้วครับพี่ โอ้โหล็อกยังได้อยู่ไปให้ช่วงนี้ไม่ไปครับเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วมาไกลเหลือเกิน
เจอรุมสองแหวกไปได้หนึ่งจะแหวกคนหนึ่งยังไปได้แล้วแต่หลุดมาในกรอบเขตโทษแล้วดีดกลับมาลูกนี้โอ้โหเต็มไปเลยแต่จบสกอร์ยังติดเซฟแล้วยิงอีกทีก็ติดบล็อกเอาครับเดอะฮิตฮอปยังไปต่อแล้วยิงอีกทีก็ติดอีกเอ้า
ยังได้อยู่
โอ้โหยังไม่ได้ครับ
โอ้ดูครับดูครับนี่ครับวิ่งกันขาดใจแล้วครับตอนนี้ ชุดนี้พอบจะตีไข่แตกในช่วงท้ายครึ่งแรกให้ได้ครับเปิดโค้งมา โมงสกาด้าบริชีเก็บได้บิ๊กโบ๊ทบิ๊กโบ๊ทบิ๊กโบ๊ทยังไงหมุนอยู่คืนมา แล้วขวามีอาแล้วครับช่องนี้ทันเปล่า ยังเก็บได้ มองข้างในเปิดโค้งมาแล้วเอาเคลียร์ไม่ออก บอลตกบริเวณหน้ากรอบเขตโทษแล้วเป็นฮิปฮอปคืนมาอีกทีหนึ่งโอ้โหชุดนี้ฮิปฮอปจะเอาให้ได้ครับช่วงทดเจ็บ พิงแล้วพลิกไปสวยพลิกไปสวย ล็อกมาล็อกมาแล้ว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 ยิงไม่ได้แล้วโอ้โห
โอ้โห ช่วงเวลาอันตรายของออนไลน์ออสตา เกือบไปครับโอ้โหฮิปฮอปหาเหลี่ยมหาช่องจะเอาประตูตีไข่แตกแต่ไม่ได้ครับ บ้าบอล
และตอนนี้ครับครึ่งหลังคิกออฟ มาแล้วครับฮิปฮอปครับตามหลังสองประตูครับชุดสีขาว เริ่มมาใช้บอลยาวโจมตีอ้าวมอริชีสกัดไม่ขาดแต่โอ้โหฟรีซาร์ดอีกแล้วครับ ไอ้น้องคนนี้อ้าวมอริชีอ้าวแล้วเปิดมาซ้ายเก็บบอลได้ โยกเข้าขวาแต่โดนดักเอาไว้ครับ เคลียร์มาอ้าวเคลียร์แต่ติดกันเองยังได้ใหม่เดอะฮิปฮอปมาครับหน้ากรอบเขตโทษพลิกแล้วขวามีแต่โดนปั๊มเอาไว้ครับออนไลน์ออสตาโอ้ยแหวกสวยซ้ายเติมไปแล้วให้มาลูกนี้เบิ้ลเข้ากลางมาครับ อาร์ พี จี แทงซ้ายถึงเอาเลยครับซ้ายในเขตโทษแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ ยิงออกหลังไปนะครับ
แม่เป็นน้องโบ๊ทคำสิงครับ
ฝั่งขวาหล่อตัวสอดครับแล้วยกมาลูกนี้แต่ว่ามอริชี่ดักเอาไว้จังหวะสองเอ้าเอาเสียหลักเสียหลักไปเสียบอลครับเดอะฮิปฮอปในเขตโทษหักกลับมาครองเข้าซ้ายซ้ายสุดมียิงโค้งโอ้ยไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ให้มาลูกนี้หน้าเขตโทษพื้นที่มีเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายอ้าวจานจานไม่ว่าแล้วสุดท้ายเป็นบอลของออนไลน์ออลสตาร์ครับช็อตนี้ พี่แทนทำแทงสวยซ้ายสอดมาแล้วครับไม่ล้ำเวจีเข้ากลางจอจอยิงโอ้ย super save ครับบังตีบแล้วขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาครับฝากเข้ากลางธงธงไม่มีธงไม่มีในเขตโทษพึบเลยยัดมาโอ้ ออกหลังครับน่าเสียดายครับลูกนี้นิวเดอะฮิปฮอปเปิดขวามีขวามีเอาแล้วเน่ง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 ยัดมาเรียบร้อยโกลเดอะฮิปฮอปพี่แทนทำแล้วสุดท้ายโดนแย่งปั๊มกันอยู่อ้าวยังมาเข้าทางแต่สุดท้ายโดนวิ่งแซงออนไลน์ออสตาแทงมาลูกนี้หลุดหลุดมาแล้วครับน้องบอลยิงแล้วจังหวะสองจอจอโกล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 บอล
โอ้โห เรียบร้อยครับประตูที่สามจากน้องโบ๊ทคำสิงครับ ออนไลน์ออสตาขึ้นนำไปอีกครั้งครับสามประตูต่อหนึ่งครับเนี่ยครับดูภาพช้าแทงให้มาสวยๆเลยครับน้องโบ๊ทคำสิงยิงจังหวะแรกติดแต่ว่าบอลไม่ได้ไปไหนครับตกมาหน้าเขาแบบนี้ก็แปรโล่งๆไม่เหลือครับ
โอ้ยาเมาครับประตูทำได้ดีแล้วในช็อตแรกแต่ว่าบอลมันเข้าทางครับ แล้วขวาแทงมาอ้าวลึกมาถึงครับแล้วเดอะฮิปฮอปยิงโก ชนคานครับชนคานบอลสองปริ้นมายังได้ใหม่ครับฝั่งซ้าย ยึกยักอยู่ แล้วไปสุดเส้นจะไปสุดเส้นมันโอ้โห มันยาวไปนิดนึงครับรถออกหลังโอ้แล้วง้างหลอกได้แอคเลยครับข้างหลังครับลูกนี้
โอ้
โอ้โห สามก็ยังผ่านมาได้ครับซ้ายสุดมีเอาเลยครับพี่นิโน่สับขาจะลุยไปเองติดครับฟรีซาร์ดดักเอาไว้ยังได้ครับเดอะฮิปฮอปลุยต่อเดินหน้าต่อก็ยังโดนขวางไว้ได้แล้วไมเมดเนตโอ้ลูกนี้ แล้วฝากมาแล้วครับเดอะฮิปฮอปลูกนี้โยกหนีมาได้หนึ่งจี้มาจี้มายังไงดีหนีอีกหนึ่งหนีอีกหนึ่งเอ้ยมาแล้วเอ้ยหลุดเอ้ยโอ้
โอ้โห
เซ็กซี่แล้วยังได้ผู้ตัดสินยังนิ่งครับเดอะฮิปฮอปบุกต่อชาลีชาลีมาท้ายเกมชาลีชาลียังไงขวามีดึงไว้ก่อนคืนหลังกลับมาแล้วเปิดมาลูกนี้มงเช็ดเอ้ยปิดซ้ายมันจะจับโอ้ย ไม่น่าทันหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยทันว่ะโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
พูดไม่มีเสียงนกหวีดครับเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับผู้ตัดสินไม่ได้ส่งสัญญาณว่าออกแล้วครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
โอ้ อย่าเมาครับผู้รักษาประตูสั่งเพื่อนโกยขึ้นไปเลยครับวางยาวขึ้นมายาวมาเอาบอลลงได้เอาบอลลงได้โดนขวางลูกนี้ สุดท้ายออกหลังตกใจเลยโอ้